กินบ่ แซ่บ
อือหือหยัง อือหือตาเนาะ
สดๆ จากต้น สดบ่สดกะเบิ่งนี่ ฮอดแต่บ่ได้ล้างมากินเลย
เฮ้ย ปลูกเองเว้ย <laughs> ตาหวาน แซ่บ สมปานนั้นบ่
สดบ่สดกะเบิ่ง พริกกะแบบเผ็ด เอามาฮอดใบพุ้น ใบกะเอามา อ่ะ กิน เกลือก็บ่ใส่
โอ้ย น้ำก็ยังบ่อาบอยู่เนี่ย ยังว่าจะ
แข้วแปรงยัง
ยังว่าน้ำก็ยังบ่อาบ
แข้วก็ยังบ่แปรง โอ้ย มาเด้อ มากินบักยม ต้องมาเฮ็ดตาหวานใส่
เอ้ย
บ่ต้องมาเฮ็ดตาหวานใส่ดอก กินแล้วเฮ็ดตาส้มตาหวานให้ อุ้ย เห็นผู้สาวกินแล้วก็แนมไปทางผู้สาวพุ้น
ใส่ผู้สาว
มีแต่ผู้เฒ่า